สวัสดีค่ะทุกค
สวัสดีค่ะแม่แอน
น
เกรซค่ะ
แล้วก็เบบี้เกนแล้วก็อาม่าด้วยนะคะโอ้โหตอนนี้เราก็อยู่ที่ไหนคะ
แยกเที่ยว เราอยู่ที่โรงแรม Cape Dara Pattaya
พัทยานั่นเองนะคลิปที่แล้วเรารีวิวห้องพักขับเล้าอะไรอย่างนี้ไปแล้วนะ
แล้วนะคะ
แล้วก็คลิปนี้เราจะมา
ว่ายน้ำกัน
ว่ายน้ำเหรอฮะเคสกายอ่ะแล้วเบบี้เกนว่ายเปล่า
นี่ไงใส่ชุดแล้วไง
นี่อ๋อ หาเด็กๆโอ้โห สะบัดน้ำเปียกถึงอาม่า เกณฑ์นั่งอยู่แถวนี้โอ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 ้ เกณฑ์ว่ายน้ำตรงนี้ได้เลยนะโอ้โห
นั่ง ก่อนมันไม่นั่งอ่ะ
อุ้ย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 ทำไมนั่งอย่างเงี้ย จะเดินไงเขาจะเดิน
เดินมานี่เดินมานี่
โอ้โห อ่ะดูดูน้องไปดูน้องไป
เดินมานี่
นี่สระว่ายน้ำเขานะสวยมากเพราะว่าสามารถมองไปเห็นทะเลได้ด้วยนะจากตรงนี้ดูแม่แอนเนี่ยวันนี้มาในชุดเซ็กซี่อ่ะเซ็กซี่
ไม่ได้โป๊โชว์พุงแล้วเพราะว่า
ทำไมคะ
พุงลาย
พุงลาย พุงลายเป็นญาติอะไรกับยุงลายไหมคะ
ยิ้มหวาน
โอ้ โอ้ ถ่ายวิดีโอ
ยิ้มหวาน
เราถ่ายวิดีโอ โอ้โห
ไอ้น้องเกณฑ์อ่ะเขาใส่ชุดสวิมฟลายไงซึ่งมันแบบเก็บอุณหภูมิแล้วเขาก็จะไม่ค่อยหนาวดูดิเตะขาใหญ่เลย
อ๋อก็เลยอุ่นหน่อย อ๋อ อ๋อถ้าชุดสวิมไฟนี่เป็นชุดแบบรักษาอุณหภูมิอ๋อ
เก็บอุณหภูมิใช่ค่ะ
อ่าถ้าใครอยากสนใจนะคะก็ไปซื้อได้ที่
H M H C M K ค่ะ
อ๋อโอเคไม่ผิดนะ
ใช่มั้งนะ
<laughs> โอ้เบบี้เกตเตะขาเหรอ
เตะขาใหญ่เลย
อ่าอ่าเล่นกันได้แล้วเร็ว
อุ้ยเย็นเจี๊ยบเลย
อ่าโอเคแล้ว
เดี๋ยวดูกายไม่กลัวเลยอ่ะฮะ
ไม่หนาวไหม
กายเขากระโดดลงไปเลยมะ
กายกายไม่หนาวเหรอลูก ทำไมอ่ะ ฮะ คนอื่นเขาหนาวกันทำไมกายไม่หนาวอ่ะ
นี่
อืม
หนูปักตัวได้ก่อน
ฮะ เกตใครหนาวยัง
ยัง หนาวอยู่
เออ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  น้องเกดทำไมไม่แปลงร่างเป็นนางเงือกบ้างเลย
เออ
ฮะ
ไม่อยากเล่นแล้ว แต่ก่อนใส่ทุกครั้งเลยเดี๋ยวนี้ไม่อยากใส่ ว้า
เดี๋ยวกายคนเดียว เจ๊มามาชุดน้อยชิ้นกว่าเธออีกลงมาได้แล้ว
นู่นนู่นมันมีเป็นน้ำพุน้ำพุด้วยนะ ไปให้น้องน้องเกณฑ์ในนี่หน่อย
ตามมามาไปดีกว่าไหน นี่ไป
มาทางนี้ไปเล่นค่ะ พี่ไปเอาลูกบอลก่อนนะด้วยพี่ที่
เดี๋ยวมามาจะพาเกณฑ์ไปเล่นน้ำพุนะ
จะเล่นตาเด็ก
เบบี้
อุ้ยเซ
เกณฑ์ ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหวานสู้กล้องนะเนี่ย นี่เล่นเล่นเล่นน้ำพุเล่นน้ำพุ
นี่เนี่ย
อู้ ไหนเล่นดูสิ
อุ้ยน้ำปุ้ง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  น้ำปุ้ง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  น้ำปุ้ง
ไหน เดินเดินเดินทำหน้า ชอบไหม เบบี้เกนชอบไหม
ชอบไหมโอ้โอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ชอบไหมชอบ
น้ำติดเต็มหน้าเลย happy สุดก็คนนี้แหละใช่ไหม
เออใช่ใช่เดเดใช่
เออ เออ อ่ะตรงนี้นะคะมันจะมีเป็นสระเด็กด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่า
เป็นมีน้ำตกห้อย
คือเหมาะกับเด็กแบบอนุบาลแล้วแต่ยังว่ายน้ำไม่เป็นพ่อแม่อยากจำกัดบริเวณแต่ว่าเกณฑ์น่ะน่าจะลึกเกินนะคะน่าจะอยู่กับมาม่าตรงนี้ดีกว่า
ใช่เกณฑ์บอกใช่ ใช่ แล้วก็เอออยู่แถวแถวนี้เนาะ มีเด็กตรงนู้นนะคะเจอเพื่อน
สองคนเฮียกายเจอเพื่อนค่ะเพื่อนที่โรงเรียน
อ่าสนุกกันเลยสองคนนั้น
เบคแฮมนะคะสวัสดีครับอยู่ในคลิปด้วยนะ
อืมที่นี่เป็นน้ำคลอรีนนะคะ
เรียนว่ายน้ำมาค่ะ
เบบี้เกนก็เลยอดดำน้ำ
ใช่ ฮะ
ไหน
ดูถีบขาใหญ่เลยดูดูดูไหนดูดูถีบขาถีบขา
ที่วะที่วะ
ถีบขาอ่ะนอนนอนนอนถีบขาถีบขา เอเอ
ดูหน้าดูหน้า โอ้ย
ไหนเอาน้ำรดหน้านิดนึง Baby again ready go อุ้ยอุ้ยอุ้ยเตะเอะ เอาใหม่ Baby again ready go
ดูทำหน้า
เอาใหม่อีกทีหนึ่งนะสามครั้งเมื่อกี้ one two แล้วค่ะนี่ three Baby again ready go อ่า
เออ
Baby again ready go
ทำหน้า
ยิ้มอ่ะนึงแดดร้อนเนาะมามาตรงนี้มาตรงนี้ดีกว่าไม่มีแดด
ใช่ ต่อไปกันจะกระโดดนะนะอะไรหนึ่งสองสามไป เออน้ำกระเด็นหมดเลย
กายทำอะไร
กระโดดตีลังกา
เฮียกายทำอะไรดูเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ one more one
เอ้ยท่าต้องเอาอีกท่า เอาใหม่เอาใหม่
one more one more one more
เออ
อ่ะดูนะเฮียกาย
อ่ะ
one two three โอ้อุ้ยเฮียกายทำไงอ่ะ
two three เบบี้เกนกระโดดบ้างไหม อ่าดูทำหน้า มาต่อไปกายจะโชว์ตีลังกาใต้น้ำ เอ้ยลงครับ ได้ตีลังกาหนึ่งรอบ นั่นไง มึน
อ่าเป็นไงสนุกสนานกันใหญ่เลย
อามามะอามะ อามะอามะ
<laughs> สนุกสนานกันใหญ่เลยนะ
ใช่ค่ะ
เออ
เบบี้เกนนี่ชอบว่ายน้ำมากๆเลยนะ
อ่าถ้าใครอยากมาแบบนี้นะคะ ก็มาได้ที่โรงแรมเคปดาราพัทยานะ
เคปดาราพัทยานะคะ
อ่า วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย